สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะพามาพบกับที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ ผมอยู่ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดนัดตลาดสดหนองสวงครับ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวแมนพาไปพบกับที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้แมนจะเริ่มจากบริเวณตรงหน้าที่ดินเลยนะครับ การเดินทางแมนจะพาเดินทางออกไปถนนใหญ่ถนนหมายเลข สองศูนย์หกแปด ครับ เป็นถนนสี่เลนที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอขามทะเลสอและอำเภอด่านขุนทดนะครับ เดี๋ยวแมนพาออกไปสักครู่เดียวครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ขายที่ดินสวยๆ ใกล้ถนนสี่เลน ใกล้เซเว่น ใกล้ตลาดนัดตลาดสดหนองสวงเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ โฉนดที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สาม ไร่ สองร้อยหกสิบแปด ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ครับ ภายในที่ดินแปลงนี้ระดับดินจะเสมอกับถนนค่อนข้างจะพอดีเลยนะครับผมแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เป็นถนนคอนกรีตครับ ถนนจะเป็นถนนสองเลนนะครับ กว้าง ห้า เมตร สวนเลนกันได้สบายๆครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับยังห่างน้ำไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้เพื่อนบ้าน หนึ่งร้อย เมตรครับผม แต่ข้อดีสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินทำเลดี มีความเจริญในอนาคตครับ ที่ดินใกล้หมู่บ้านลงจากถนนสี่เลนเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อาทิเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน ตลาดนัด ตลาดสด ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านในก็จะเป็นที่ไร่นะครับ บรรยากาศที่แมนพาเดินไปชมนะครับ ลักษณะดินของเขาก็จะเสมอกันทั้งหมดเลยครับ ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม รูปสี่เหลี่ยมค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ แต่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ แต่หน้ากว้างของที่ดินก็กว้างมากนะครับ กว้างถึง สี่สิบสี่ เมตรกันเลยทีเดียวครับ ด้านหน้าที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้กว้าง สี่สิบสี่ เมตร ทิศเหนือกว้าง ห้าสิบ เมตร ทิศตะวันออกกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร ทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรครับ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้ปัจจัยหลักครับของตัวจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเป็นถนนครับที่ขึ้นใหม่สำหรับโคราชเลยครับ เป็นถนนสาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินนะครับ ก็คือถนนเส้นนี้เลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาทัวร์ถนนมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินสาย เอ็ม หก นะครับ ถนนก็จะเป็นเส้นนี้เลยครับผม ถนนเกือบเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จบางช่วงไม่เสร็จบางช่วงนะครับ ต้องรอให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ จึงเปิดใช้งานในอนาคตได้ครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก เส้นนี้เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และมีถนนอีกเส้นหนึ่งครับที่เป็นส่วนที่จำเป็นของจังหวัดนครราชสีมาของเราครับ เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชหมายเลข สองเก้าศูนย์ ครับ ห่างจากที่ดินของเราเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ และถ้าหากท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แมนมาได้ครับผม เดี๋ยวแมนจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าเอกสาร location ไปให้ชมนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดครับอยากชม location ก่อนสามารถกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมครับ จะมีรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็จะมี location อยู่ใต้คลิปด้วยครับ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข สองศูนย์หกแปด ครับ ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านวิทโก้ ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ตลาดนัดตลาดสด ตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้ร้านทอง ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านแม็กต่างๆ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน สิบ กิโลเมตร ห่างถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช สิบสอง กิโลเมตร ห่างตัวอำเภอขามทะเลสอ สิบสาม กิโลเมตร หรือว่าจะห่างตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และถ้าหากท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ จะอยู่ห่างกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินจะอยู่ที่ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ เดี๋ยวแมนจะพาออกไปถนนใหญ่นะครับ รับชมให้จบกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ